อ่าข้อ สาม นะครับ หนังสือคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งมีเลขหน้าครบทุกหน้าเริ่มจากหน้าที่หนึ่ง และจากเลขหน้าทั้งหมดมีเลขแปดปรากฏอยู่ สามสิบหก ตัว นะอยากรู้ว่าเลขหน้าสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้คือเลขอะไร เลขหน้าสุดท้าย เด็กๆครับ ลองพิจารณาคำถามนี้ดี เลขหน้าสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้คือเลขใด มันเหมือนกับคำถามนี้ไหมว่า หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมดกี่หน้า เหมือนไหม เออ เหมือนนะครับ เออ เหมือน ถูกต้องครับ เนี่ย เหมือนกับถามว่า เหมือนกับคำถามที่ถามว่า หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมดกี่หน้า อ่ะ เรามาเริ่มต้นนับกันเลยดีกว่า หน้าแรกที่จะมีเลขแปดคือ หน้าแปด ต่อไป สิบแปด ยี่สิบแปด สามแปด สี่สิบแปด ห้าสิบแปด หกสิบแปด เจ็ดสิบแปด เออ เราก็เลยแบ่งแยกประเภท แบ่งแยกประเภท เอาพวกนี้ก่อน นับถึงแค่นี้ก่อนนะครับ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว แปดตัว เอาละครับ ใช้ไปแล้ว แปดตัว ใช้ ไป แล้ว แปดตัว เพราะฉะนั้นยังขาดอีกกี่ตัว
ยี่สิบหก ยี่สิบ เอ้ย สิบแปด
ยี่สิบแปด สามสิบหก ลบแปด เท่ากับ ยี่สิบแปด ขาดอีก ยี่สิบแปด ตัวนะ โอ้ อีกยาว นะ เพราะฉะนั้น มาลุยกันต่อ ด้วยความมักง่าย <laughs> ลากปุ๊บก็เบี้ยวปั๊บเลย อ่า โอเค อ่ะ หน้าต่อไปก็คือแปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้าอ่ะมานับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถูกป่ะตรงนี้มันสองตัวถูกป่ะสิบแล้วนะตรงนี้สิบเอ็ดใช้ไปอีกสิบเอ็ด อ่าอันนี้อีก สิบเอ็ดตัว เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย จึง ใช้ไปแล้วใช้ไปแล้วของเดิมใช้ไปแล้วแปดนี่อีกสิบเอ็ด ก็เป็นสิบเก้าตัวเพราะฉะนั้นขาดอีก เออสามสิบหกลบสิบเก้าก็อีกสิบเจ็ดตัว ขาดอีกสิบเจ็ดตัว อ่า อ่ะแปดสิบเก้าเพราะฉะนั้นหน้าต่อไปที่จะมีเลขแปดคือ อันนี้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 แปดสิบเก้า เก้าสิบแปด
ร้อยแปด
ร้อยแปด
ร้อยสิบแปด
ร้อยสิบแปด
ร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบแปด
ร้อยสามแปด
ร้อยสามแปด ร้อยสี่แปด
ร้อยห้าแปด
ร้อยห้าแปด
ร้อยหกแปด
ร้อยหกแปด
ร้อยเจ็ดแปด
ร้อยเจ็ดแปด
ร้อยแปดสิบ
เออใช่ งั้นตรงนี้เราต้องเบรกไว้ก่อนใช่ไหมเพราะเดี๋ยวพวกร้อยแปดสิบนี่มัน มันไม่ได้ห่างทีละสิบ ร้อยแปดสิบแล้วมันร้อยแปดเอ็ดร้อยแปดสองร้อยแปดสามเออเราก็เลยต้องเบรกเอาไว้แค่นี้ก่อน อันนี้อีกเท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอันนี้อีกเก้าตัว เออเพราะฉะนั้น ใช้ไปแล้ว จากตรงนี้ใช้ไปแล้วสิบเก้า อันนี้มาอีกเก้า ยี่สิบแปดเพราะฉะนั้นขาดอีกแปดเออ สามสิบหกลบยี่สิบแปดขาดอีกแค่แปดตัว เอออีกแค่แปดตัวเองนะอีกแค่แปดตัวจะครบแล้วนะ หน้าถัดจากตรงนี้มาที่จะมีเลขแปดคือหน้า
หนึ่งร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปด
ร้อยแปดเอ็ด
ร้อยแปดสอง
ร้อยแปดสองร้อยแปดสามร้อยแปดสี่ ร้อยแปดห้า ร้อยแปดหกอันนี้ขาดอีกแปดนะนับซิเท่าไหร่ละหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดขาดอีกอันหนึ่ง
ร้อยแปดเจ็ด
ร้อยแปดเจ็ดแปดครบแล้ว เออ โอเคเคลียร์นะครับ อืม เนี่ย อีกแปดตัว ครบพอดี เพราะฉะนั้นเนี่ย เลขหน้าสุดท้าย คือหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด